การนะคะโหน่าถึงรับประทานมากเลยนะคะ สลัดอันนี้เป็นสดๆเลยนะคะ จาก ทีมวังน้ำเขียว นะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปสัมภาษณ์ทีมวังน้ำเขียวดูนะคะว่าในส่วนของการเตรียมผักการเตรียมอาหารนั้นเป็นอย่างไรก็ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะที่ มีมาประจำทุกปีแล้วก็ทำผักออร์แกนิกไร้สารพิษนะคะพวกสลัดนี้ค่ะ <laughs> พวกสลัดนี้ก็ถือว่าได้รับความนิยมนะคะซึ่งเหมาะกินได้ทุกภาคนะคะแล้วก็เป็นผักออร์แกนิกนะคะไร้สารพิษโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านใดที่เป็นแฟนคลับของผักออร์แกนิกนะคะต้องเคยได้ยินกลุ่มวังน้ำเขียวนะคะเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ดูจะเดินทางค่ะเปียกไม่ได้เจอกันนานเลย เดินทางค่ะสะดวกให้สัมภาษณ์ไหมคะโอ้ได้สองเลยตัวนี้ก็คือบอกอย่ามาอยู่กับไฟ
ว้าวไปเอา
เอาเอาแบบว่าก็ปูได้ใช่ไหมคะ
ขยับออกคุยได้หรือยังไงขยับนั่งตรงนี้แหละ
ได้ เอาตรงนี้ก็ได้ค่ะเอาแล้วแต่ตากล้องด้วย ป้าทูป้าทูให้ท่านกินข้าวก่อน
ต้องมาลำก่อนค่ะ
ค่ะเจริญธรรมค่ะป้าปูไม่ได้เจอกันนานห่างหายตลาดอริยะที่บ้านไร่ไปกี่ปีอะคะ
ค่ะจะได้ทำค่ะ แต่ระยะทำมาทุกปีนะตั้งแต่เริ่มบุกเบิกตั้งแต่ปีไหนไม่รู้ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะโอ้
ตั้งแต่สันติอโศก
40 กว่าครั้งแล้วนะรอบนี้ 41
รุ่น 41 รุ่นนี้รุ่น41เนาะ
ค่ะ
ก็มาทุกรอบที่มีการจัดตลาดระยะ
ค่ะ
ตั้งแต่รุ่นเด็กๆ <laughs> จนรุ่น
<laughs> จากเด็กๆจนถึงวัย
ตั้งแต่เด็กจนถึงวัยต่อวัยก็เราวัยเขาเรียกว่า วัยรุ่นต้นของผู้ชราเนาะ
อ๋อค่ะ
<laughs> วัยสว
แล้วกลุ่มของวังน้ำเขียวเนี่ยค่ะหลักๆแล้วสินค้าเราเป็นอะไรมาบ้างคะป้าปูรอบเนี้ย
อ๋อสินค้า รอบนี้ส่วนกลางให้รับผิดชอบเรื่องเมล็ดพันธุ์เนาะเมล็ดพันธุ์นี้รับผิดชอบของส่วนกลาง
ค่ะ
แต่เรื่องของผักสดแปรรูปเนี่ยเป็นของวังน้ำเขียวโดยตรง เพราะวังน้ำเขียวคือทำผัก
อ๋อ
แต่วันนี้คือสลัดแจกบริการพี่น้องทั้งหมดวันนี้วันเดียวเพราะวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันจำหน่าย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีพวกผักสดก็จะมาคืนนี้
ค่ะ
แล้วก็
อ่า
ตัวผักวันนี้ก็เป็นของที่สวนนั่นแหละที่เอามาบริการให้พี่น้องได้ทานกันเต็มที่เสร็จแล้วก็วันพรุ่งนี้เราก็จะเริ่มจำหน่ายแต่หลักๆ
ค่ะ
คือเรื่องเมล็ดพันธุ์
ค่ะ
ก็จะมีเมล็ดพันธุ์มาบริการพี่น้องเราแล้วก็เกษตรกรทั่วไปที่ว่าเรา พ่อครูมีนโยบายว่าทำไงที่จะให้เขาเอาไปขยายต่อเรื่องเมล็ดพันธุ์แล้วก็เลยของเราก็เลยรับเมล็ดพันธุ์เรื่องเมล็ดพันธุ์มาตลอด
ค่ะแล้วเมล็ดพันธุ์นี่คือเราคัดเองั
ก็ ค ดเองด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็จากบริษัทแต่บริษัทที่เราสามารถไปขยายพันธุ์ต่อได้
ค่ะ ไม่ได้ตัดต่อ GMO เรา
มันก็ ไม่ได้ GMO เนาะไม่ได้ตัดต่อสายพันธุ์ก็สามารถที่จะเอาเมล็ดพันธุ์ที่เขาเขียนว่า OP เนี่ยก็คือสามารถต่อพันธุ์ได้
ค่ะ อ่า
แต่ก็ได้เราก็รอบนี้เราได้ราคาที่ถูก
อ่า
กว่ารอบที่แล้วอีกเขาได้ให้เหลือ6.50
ค่ะ
บาทแล้วก็มาขาย5 บาทเหมือนเดิมมาแหละ
5 บาทเองเมล็ดพันธุ์
เหลือ 5 บาทจาก10 บาทเขาก็ขายให้เรา6.50
โอ้
บาทเท่ากัน เราก็เลยได้มาขาย5 บาท แล้วก็ราคาที่20 บาท ที่เมล็ดพันธุ์เมืองหนาวที่ในท้องตลาดมันจะไม่มีเราก็เลยแพ็คมาขายในราคา10
ค่ะ
บาท ก็คือต้นทุนมันจะอยู่ประมาณ12
อืม
บาท 50
ค่ะต้องบอกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนเคยซื้อเมล็ดพันธุ์5 บาทที่ถูกมากนะคะปู
ใช่แล้วก็มีบาทหนึ่งที่เราเก็บเองอ่ะ <laughs> ก็ทำมันอันที่
อ๋อเก็บไว้ได้บาทเดียวจริงๆก็เหมือนแจกนั่นแหละ
มี ใช่ใช่ใช่ก็ให้มันเป็นสีสัน
พอให้ได้จ่าย
เป็นสีสัน
นะคะแล้วคราวนี้เนี่ยผักออร์แกนิกเหล่านี้ค่ะอันนี้มาจากกลุ่มวังน้ำเขียวที่ปลูกเองทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ปลูกเองทั้งหมดเลยใช่จะเป็นผักของสมาชิกสหกรณ์นะกสิกรรมไร้สาร
อ๋อ ค่ะ อืม
ที่อยู่ในเครือข่ายแต่ก็ได้มาส่วนหนึ่งนะเพราะว่า มันอยู่ไกลนะมันขนได้แค่คงได้มาเที่ยวเดียว
เออ
และช่วงปีใหม่สมาชิกเขาก็หยุดกันหมดแหละทุกที่ก็เลยก็เราปีนี้โชคดีที่ว่าปีใหม่เอ้ยตลาดระยะมันช่วงปีใหม่พอดีเนาะปกติมันจะเป็นสงกรานต์
ค่ะ ค่ะ
ก็การพอดีมันก็ช่วงโควิดซึ่งมันกำลังอันนั้นด้วยก็เลยบางคนก็จะตั้งใจมาแต่ก็มีติดโควิด <laughs> ก็มีหลายคนนะก็
เออเออ
ตั้งใจจะมาจริงๆนะแต่ว่ามีโควิดก็เลยอ๋อมาไม่ได้เรื่องใช่กันนะฮะแต่เราก็พอขับเคลื่อนได้ก็มีญาติธรรมเราเครือข่ายคนปลูกต้นไม้อะไรเนี่ยก็มาช่วยกันหลากหลายก็มีสมาชิกที่มาช่วยเหลือช่วยแล้วก็แบ่งปันแล้วก็มาช่วยเป็นจิตอาสาช่วยกันในนี้ก็โอเค
ค่ะ ก็ป้องกันช่วยกัน อืม ในทีมงานป้าปูนี่มันประมาณเท่าไหร่อะคะพร้อมที่จะรองรับพี่น้องปริมาณเยอะๆได้ในวันพรุ่งนี้
ไม่ถึง ไม่ถึงเมล็ด
ทีมงานที่จะมาช่วยในซุ้มเนี่ยค่ะ
อ๋อ ในที่มาช่วยในที่เห็นหมดที่มาในนี้ก็เป็น10
ค่ะ
คนแล้วเนาะอืมก็
โอ้เป็นสิบเอาอยู่อยู่ใช่ไหมคะ
อยู่ค่ะเพราะว่าผักมันไม่
อ่า <laughs> มีประสบการณ์ด้วยนะ
มันไม่ใช่มันไม่เหมือนพวกของอุปโภคบริโภคเนาะ
เออหยิบได้เลย
ถ้าหยิบได้เลย
อยากกินอะไรก็หยิบได้เลยแล้วคิดตังค์นั้นนะอย่างนั้นน่ะ
ใช่ใช่อย่า อันนี้สลัดอันนี้คลุกให้แล้วเอาไปเทเลย
อ๋อแล้ววันในวันงาน
อ่า วันพรุ่งนี้จะเป็นพวกขายผักเป็นถุงเป็นผักแล้วก็เป็นน้ำสลัดแยก
อ่า อ๋อ
มีน้ำสลัดขายในราคาขาดทุน
ก็คือ ยังไม่ต้องมากินที่นี่เอากลับไปรับประทานที่บ้านได้
ใช่ใช่ใช่ซื้อไปกินที่บ้านจะเป็นน้ำเป็นขวดแล้วก็ผักเป็นกิโลเป็นครึ่งถุงครึ่งกิโลแล้วก็ให้เลือกผักเลือกหลากหลายมีผักแต่ละชนิดก็หยิบจะซื้อไปก็ราคาขาดทุนทั้งหมดนะ
ค่ะแล้วผักนี้ราคาจะอยู่เริ่มต้นที่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
มันเริ่มต้นมีตั้งแต่5 บาทขึ้นไป5 บาทถึง30
อืม
บาท40 บาทอะไรแล้วแต่ประมาณนี้ราคา
โอ้ อันนี้กี่กรัมอะคะหนึ่งถุง
มันก็ประมาณครึ่งกิโล
โอ้โห
มั่ง จะอยู่ชั่งน้ำหนักอยู่ประมาณครึ่งกิโล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครึ่งกิโลแค่5 บาท
อย่างมะเขือเทศ
โอ้โห
ครึ่งกิโลตั้ง5 บาทคือตะไคร้พวกขมิ้นเนี่ย
เออเออมีตั้งแต่ที่มี
จะขายครึ่งกิโล5 บาท
อ๋อ
ต่อถุงต่อแพ็คต่ออะไรเนี่ยส่วนมะเขือเทศก็จะอยู่ประมาณ20
ค่ะ
บาท
อืมอืม
10 บาทอะไรเงี้ยมันจะมีหลายราคาหลายก็จะติดไว้ว่าอันนี้ต้นทุนเท่านี้ขายเท่านี้ก็คือ
มีหลายราคา
ให้เรามา ก็มาขาย40 บาทอะไรเงี้ยมันก็จะมีลดหลั่นตามราคาผัก เขานั่นมา
นั่นหมายถึงว่าพี่น้องประชาชน กัน
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าเขาสนใจที่จะต่อยอดเรา
เขาก็สามารถซื้อเมล็ดไปปลูกอีกต่อได้มันจะมีเมล็ดให้เห็น
อ่าเราก็แนะนำไปที่เมล็ด
ใช่มันมีเมล็ด
<laughs> กินอร่อยแล้วก็ซื้อไปปลูกต่อได้
ใช่ใช่เมล็ดพันธุ์ก็แค่สูงสุดก็แค่10 บาท
อ๋อ
ต่ำสุดก็ 1 บาท <laughs> สามารถให้เลือกซื้อหลากหลายได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะงั้นก็แสดงว่าความพร้อมของร้านกลุ่มของวังน้ำเขียวเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าพอจะรองรับพี่น้องได้ไหวนะคะ
อ่าฮะฮะแต่ว่า
แล้วการคัดผักอะไรเงี้ยค่ะในวันที่2ที่3เนี่ยต้องบริหารจัดการเหมือนวันแรกไหม
อ่าใช่ใช่ก็วันที่31วันที่1ก็พระท่านบอกให้ก็จะพยายามให้ถึงวันที่1
อืมค่ะ
เพราะว่าเมล็ดพันธุ์แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มพวกที่ปลูกผักจริงๆอ่ะนะที่เขามาซื้อที่เรา
อืมอืมค่ะ
อนุญาตให้ใครจะเอาเยอะก็เราก็อยากให้เขาเอาไปปลูกแล้วก็บอกเก็บพันธุ์ต่อได้อะไรเงี้ยมันไม่ต้องมาวิ่งซื้อทุกปีนะแต่อย่างว่าเนาะคนก็จะเก็บมันก็จะมีไปอย่างปีนี้บ้านลาดอุบลนะเมืองอุบลเนี่ยน้ำมันท่วมเยอะแล้วก็ว่ามันก็เลยบอกปีนี้เขาพ่อท่านก็เลยทางส่วนกลางก็เลยบอกว่าตั้งเป้าว่าเมล็ดพันธุ์ให้ขาดทุน20,000
ค่ะ อื
เพราะเรามันก็แบบถ้าว่าขาดทุนมันก็เราไม่ถึงว่ามันเราก็ไม่เยอะมากอะเนาะพูดถึงนะมันก็ตัวหนึ่งก็บาทกว่าอะไรเงี้ยเพราะเราก็ลดไปประมาณ20ถึง 50%
ม ค่ะ ค่ะ อืม
ที่เมล็ดพันธุ์ดูแต่ละชนิดถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านก็50%ได้
อ่า
ถ้าเมล็ดพันธุ์ที่เราสั่งจากบริษัทถ้าเราเก็บเองก็อย่างที่บอก70% 80%แล้วก็ลดให้ได้
เออ มันแจกฟรีแล้วล่ะเออ
ว่าเรา มันก็ถัวเถียกันไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูทิศทางปีใหม่นี้ถ้าโอเคเพราะเราสั่งปริมาณนี้ถ้าไม่พอแล้วช่วงสงกรานต์เราก็จะสามารถคำนวณต่อยอดต่อได้เพราะที่เราทำมาก็คือประมาณเนี้ย
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
แต่ปีนี้ก็คือเพิ่มพวกสลัดเพราะเขามาถามทุกปีเราก็เอ๊ะมันมีราคาสูงมากในท้องตลาดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันนิดเดียว เราก็เลยติดต่อคนที่ทำเรื่องเมล็ดพันธุ์จริงๆแล้วก็แล้วราคาไม่แพงมากแล้วก็มาขาย
ค่ะ เอามาร่วมสมทบทุนกันเนาะ
มาขายก็ได้ปริมาณที่เพิ่มขึ้นมันก็เลยว่าเขาก็สามารถที่จะ
อ่า คือยอดเงินเท่ากันแต่ว่าปริมาณของจะได้มากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ปริมาณของเยอะขึ้นแล้วก็ถูกด้วย
ค่ะ แล้ว อยากจะถามอาปัวค่ะว่าเราจัดมาทั้งหมด40อัน
อ๋อเอามาทั้งหมดรวมเบ็ดเสร็จก็เกือบ5,000
41 ครั้งแล้ว
5,000 5,000ชิ้นเฉพาะเมล็ดพันธุ์นะ5,000ประมาณ5,000
ค่ะ
อย่างไอ อย่าง6 บาทนี่ก็ประมาณ4,000 4,000กว่า ซองก็ประมาณเป็นร้อยชนิดเนาะแล้วก็พวกตระกูลสลัดนี่ก็ประมาณ1,000กว่าซองแล้วก็ไอ้พวกผักบ้านๆนี่ก็1,000กว่าซองเหมือนกันก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อเลือกอะไรได้ค่ะตามนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ ไอ้ที่เห็นมีเป็นเหมือนน้ำยาอะไรอะคะ
อ๋ออันนี้อ๋อน้ำส้มควันไม้ที่ทำเองที่สวนอ๋ออันนี้จะเป็นน้ำส้มควันไม้ที่เราผลิตเผาถ่านเนาะตอนแรกก็ตั้งใจจะเอาถ่านมาด้วยแต่บอกผลิตไม่พอ
ค่ะ อืม น้ำส้มควันไม
<laughs> เอาน้ำส้มควันไม้มาไล่แมลงแทน
้ สำหรับคนที่จะปลูกผัก
แทน ปลูกผักใช่หรือปลูกต้นไม้ที่ต้องการสารไล่แมลงโดยที่เป็นธรรมชาติก็คือน้ำส้มควันไม้
อืม อ๋อ
แต่เราผลิตในสวนเองแล้วก็มาขายขาดทุน
อ่า
จากที่ขายคนละ50แล้วก็มาขาย30 บาทในงาน
อุ๊ยถูกค่ะต้องบอกเลยว่าเพราะตัวเองใช้น้ำส้มควันไม้อยู่
อ่าฮะ อ๋อ
ต้องบอกเลยนะว่าไซส์นี้ถ้า30 บาทนี่ถูกมากมาก
อ่า ก็จะมาในงานเนี่ยได้ก็ผลิตทำมาได้แค่700 ขวด
อ๋อ ค่ะก็แบ่งกันไปใช้ก่อนเนาะ
ก็ว่าบริการแบ่งปันกัน
อ่าฮะค่ะ
คือว่าตั้งเป้าอันนี้ก็ทีมคนปลูกต้นไม้เนี่ยเขาช่วยกันทำในที่สุด
รู้กันเขาจะรู้กันว่ามันใช้แล้วมันดี
ใช่ใช่
ค่ะ
มันช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะไม่ต้องไปหาสารไล่แมลง
ก็ไม่ต้องไป ทำลายเขามาก
ยาฆ่าแมลง
ไม่ต้องทำลายดิน
ใช่ใช่ถูกต้อง
<laughs> ค่ะ แล้วอย่างนั้นอยากจะ ถามป้าปูค่ะว่า 41 ครั้งที่เราอยู่กับตลาดอารยะ เราเห็นอะไรเรารู้สึกยังไงกับการที่มาทำตลาดอารยะในแต่ละครั้ง
อ๋อ เราได้สร้างกุศลได้เสียสละเต็มที่เลยเนาะได้สร้างบุญสร้างกุศลในการสนุนขึ้นเราก็เสียสละไปสร้างบุญก็คือเลยได้เห็นความกิเลสแล้วว่าอู้อะไรเนี่ยที่ว่าไม่ได้สละตัวให้เนาะแล้วก็ได้ตัวชำระความโลภความที่ว่าความ หึงหวงไอ้หอบหวงอะที่ว่าเอ๊ะ คนนี้ทำไมเอาเยอะอะไรนะจิตเรามันทำไม
ไป บอกว่าจะมาให้แต่ว่าจะเล็งๆเขาอยู่
เออใช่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 ทำไมจะเลือกเอาแต่อันนี้อันนั้นอะไรมันคืออันนู้นนี่อะไรแล้วก็เราต้องระวังจิตตัวเองตลอดไหมเราจะต้องไม่มีจิตอกุศลแบบนั้นแล้วก็อันนี้เราตั้งใจมาให้เพราะฉะนั้นมันก็ถามว่าเคยเพลียงพล้ำก็มีบ้าง
ค่ะ
แต่เราก็ดึงจิตได้ทันเพราะว่าถ้าเราไม่มารู้จักพ่อครูไม่รู้จักอันนี้เนาะเราก็คงจะแบบ จิตมันก็จะขุ่นมัวอะไรเงี้ยพอเราเข้าใจปุ๊บมันก็ทำให้เราเนี่ยให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็แบบเต็มร้อยมันก็ไม่มีจิตหวงอะไรว่าอยากได้ก็เขาไม่เผยแพร่เขาไม่ได้เอามาคือเมื่อก่อนเราเคยเปรียบเทียบตัวเราเองนะ ถ้าโอ๊ยมันถูกรีบซื้อซื้อไว้ก่อนแต่ปุ๊บ
ซื้อไปเยอะๆไปใช้ไม่ใช้
ใช้ไม่ใช้ใช่ใช่มันจิตเมื่อสมัยก่อนเราคิดแบบนั้นไงเพราะว่ามันถูกดีเอาเหมาอะไรเงี้ย แต่อย่างนี้แบบอันนี้ไม่ได้แล้วต้องรู้จักแบ่งปันรู้จักให้คนอื่นปลูกไปบางทีเราไปเราไม่ได้ใช้ เราไปทิ้งไว้มันก็เสียของว่าสู้ให้คนอื่นดีกว่านี่มันก็ได้เข้าใจในยะอะไรที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้เห็นอะไรที่มันชัดเห็นตัวเราเองอ่ะชัดมากขึ้น ก็เลยว่า พ่อครูพามาทำนี่มันได้เห็นกิเลสตัวเราเองเนี่ยได้พัฒนาในแต่ละปีว่ามันจิตเรานี่มันพัฒนาขึ้นขนาดไหนแล้วก็เปรียบเทียบกับเมื่อก่อนที่เราทำมามันก็ได้โอเคแล้วก็ได้ให้ได้เห็นเพื่อนได้เห็นยิ่งพวกเรา ยิ่งวิกฤตน้ำท่วมอะไรเนาะเราได้เห็นอะไรที่ชัดขึ้นเนาะความลำบาก ก็ได้ตัวนี้มากได้สร้างกุศลแล้วก็ได้ทำบุญไปพร้อมๆกันในขณะเดียวกัน
ขอบคุณป้าปูมากเลยนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าร้านวังน้ำเขียวนี่ถือว่าได้รับความนิยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสลัดนะคะใครสนใจนะคะที่จะ องค์ความรู้แบบนี้นะคะก็แวะมาที่ซุ้มนี้ได้ด้วยสอนวิธีปลูกสลัดมีเมล็ดพันธุ์ด้วยนะคะวันนี้เราก็จะได้เห็นความหลากหลายว่าสลัดเองเนี่ยก็มีหลายชนิดนะคะท่านใดที่ เคยรับประทานอยู่แล้วก็จะรู้นะคะว่าที่นี่น้ำซุปน้ำสลัดเองนะคะก็อร่อยรสชาติดีนะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็จะเห็นว่า ในส่วนของการวางเมล็ดพันธุ์ก็อาจจะยังไม่ได้มาวาง 100% นะคะแต่ว่า <laughs> ก็เดี๋ยวก็จะมีเมล็ดพันธุ์มาวางให้เลือกนะคะ ตอนนี้ก็ยังอาจจะแต่งร้านยังไม่ได้เสร็จทั้งหมดนะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศที่เราเห็นเฉพาะร้านแรกนะคะ ร้านสลัดก็โอ้โห น่ารับประทานแล้วนะคะ